ไม่กล้าเข้าครัวเพราะมัวแต่คิดว่ายุ่งยาก หลายคนพอเริ่มทำอาหารนะคะ ก็จะรู้สึกเบื่อเพราะคิดว่ามันยุ่งยาก แต่พอได้ทำจริงๆแล้ว กลับพบว่าทั้งสนุกและมีความสุข สั่งอาหาร Delivery บ่อยๆ ก็อาจจะเบื่อนะคะ หรือบางทีก็หมดตัวไปเลย ลุกขึ้นมาค่ะ คว้ากระทะหม้อไหกะละมังเตาหลิว แสดงฝีมือทำอาหารกินเองค่ะ ในตอนแรกอาจจะขลุกขลักบ้าง หรือต้องลองผิดลองถูก แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ประหยัดสะอาดมั่นใจได้ และยังช่วยให้เราคิดหาไอเดียใหม่ๆมาปรุงอาหาร ลองสร้างสรรค์เมนูฝีมือตัวเองกันบ้างนะคะ เรียนรู้เทคนิคจากการทำอาหาร ช่วยให้การเข้าครัวของคุณเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ เลือกนำเมนูง่ายๆ ที่เราทานได้ทุกวัน ใช้เครื่องปรุงไม่เยอะ สูตรต่างๆหาเอาเองค่ะ จำจากแม่บ้างหรือไม่ก็ Google สูตรไหนง่ายลองเลือกเองนะคะ ทำไปชิมไป หลังจากเข้าครัวคุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆ เหมือนเราได้ค่อยๆหยิบนั่นจับนี่มาสร้างสรรค์เมนูอาหารที่เราบอกกับตัวเองว่าอร่อยและภูมิใจที่สุด ความสุขและความสนุกในการเข้าครัวจะเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากอีกต่อไปใช่ไหมคะ สนุกกับการเข้าครัวกันนะคะ